ต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของ สิ่งที่มันจะมีผลนะคะต่อวิธีการเก็บรักษา
เมล็ดกาแฟค่ะ
เมล็ดกาแฟนะคะแน่นอนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความร้อนแสงแดดต่างๆนะคะอันนี้ก็ย่อมส่งผลต่อ คุณภาพของเมล็ดกาแฟอย่างแน่นอนนะคะในเรื่องของอากาศนะคะเรื่องของความชื้นนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของแพคเกจจิ้งต่างๆนะคะที่เราเอามาเก็บเมล็ดกาแฟอันนี้ก็คือจะส่งผลต่อคุณภาพของกาแฟเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเก็บรักษาเมล็ดกาแฟนะคะเราจะต้องดูว่า
ค่ะใช่ อากาศค่ะ
อุณหภูมินะคะความร้อนแสงแดดเนี่ยมีปริมาณที่เหมาะสมอย่างไรนะคะช่วงนี้อากาศเป็นอย่างไรความชื้นหรือแพคเกจจิ้งที่เราเลือกควรจะมีความเหมาะสมนะคะไม่ให้เก็บแล้วเนี่ยไม่ให้ความชื้นนะคะหรืออะไรเนี่ยเข้าไปทำลายคุณภาพของเมล็ดกาแฟได้นะคะค่ะ
ค่ะเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์กล่าวมาข้างต้นนะคะมันก็สามารถช่วยยืดอายุการใช้งานของเมล็ดกาแฟของเราได้ด้วยนะคะดังนั้นบาริสต้า
ค่ะ
ต้องเก็บนะคะรักษากาแฟให้ถูกต้องด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็นะคะเหมือนที่บอกไปค่ะการเก็บเมล็ดการเก็บรักษาเมล็ดกาแฟนะคะมันจะต้องมีความสดใหม่อยู่เสมอเนาะเมล็ดกาแฟเนี่ยค่ะมันจะไปเกี่ยวข้องในกับเรื่องของ ก๊าซนะคะก๊าซที่จะส่งผลต่อตัวเมล็ดเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะคะเก็บตรงไหนอย่างไรนะคะมีการระเหยออกไปแล้วกลิ่นของมันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะคะ
ค่ะ เพราะว่าในตัวกาแฟที่เกิดจากการคั่วอยู่แล้วมันจะมีก๊าซตัวหนึ่งใช่ไหมคะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทุกคนทราบมันกันดีอยู่แล้วนะคะมันจะส่งผลต่อรสชาติของกาแฟที่ผิดเพี้ยนไปยิ่งเก็บไว้นานค่ะมันจะทำให้ในส่วนของกาแฟเนี่ยเกิดอาการ
ใช่ค่ะ
มีกลิ่นนะคะเหม็นหืนได้ด้วยนะคะในส่วนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะต่อไปจะเป็นวิธีการนะคะในการเก็บรักษาเมล็ดกาแฟคั่วให้ได้นานนะคะอย่างแรกค่ะเป็นในเรื่องของตัวแพคเกจจิ้งหรือว่าบรรจุภัณฑ์นะคะตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ในเรื่องของตัวอากาศเนี่ยเข้าไปนะคะแพคเกจจิ้งก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเวลาเราเลือกในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะที่จะมาเก็บเมล็ดกาแฟค่ะควรจะเลือกที่มีความทึบแสงนะคะไม่ให้แสงเนี่ยเข้าไปด้วยนะคะและการเก็บค่ะเราจะต้องดูในเรื่องของอุณหภูมินะคะอุณหภูมิเนี่ยจะต้องเย็นนะคะจะไม่เขาเรียกว่าเหมือนกับทำให้ตัวเมล็ดกาแฟเนี่ยค่ะคายในส่วนของตัวก๊าซคาร์บอนเนี่ยค่ะได้ช้าลงนะคะแล้วเรื่องของการบดนะคะอันนี้สำคัญค่ะการบดเราจะต้องทราบว่าจำนวนที่เราจะต้องใช้ในส่วนของเมล็ดกาแฟเนี่ยค่ะจำนวนเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่แล้วควรจะบด
เหมาะสม
จำนวนเท่าที่ให้เหมาะสมนะคะเท่าที่จำเป็นหรือว่าต้องการเท่านั้นนะคะค่ะ
ปริมาณการใช้ ค่ะ
ต่อไปค่ะ ในเรื่องของการเก็บอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่สามารถยืดอายุก็คือการใช้เรื่องของสุญญากาศนะคะโดยการไล่ให้อากาศแบบออกไปแล้วก็ตัวเหลือๆไว้แค่ในส่วนของตัวเมล็ดกาแฟนะคะค่ะแล้วก็อีกวิธีการหนึ่งนะคะนี่หลายๆคนก็อาจจะใช้วิธีการนี้คือการเขาเรียกว่าใส่ก๊าซเข้าไปนะคะเป็นก๊าซเฉื่อยในถุงกาแฟนะคะค่ะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะอาจารย์
ใช้การดูดซับด้วยออกซิเจนนะคะก็คือใส่ลงในถุงหรือภาชนะที่บรรจุกาแฟนะคะเพื่อให้ในส่วนของคงรสชาติของกาแฟไว้นะคะแล้วก็การ
ค่ะ ค่ะ
แบ่งกาแฟออกเป็นส่วนๆเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ คือบางครั้งไม่จำเป็นที่จะต้องบรรจุภัณฑ์หรือว่าแพ็คลงไปในถุงหรือว่าปริมาณที่มันเยอะนะคะคือแบ่งไว้เป็นส่วนๆให้เหมาะกับการใช้งานค่ะ
ปริมาณ ใช่ค่ะ